สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ginkgo เกมนี้จะเป็นเกมผีสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปลองรับชมกันเลยครับ เอ๊ะ อุ้ยทำไม ฮะ ทำไมเสียงเท้า <laughs> นี่คือเสียงเราเดินเหรอ แป๊บนึงนะทุกคน ผมขอปรับความไวเมาส์ ไหนวะ ไม่มีเหรอ ปรับความสว่างเยอะกัน ไม่มีจริงด้วยฮะ เอาดี ปรับความไวเมาส์ไม่ได้เหรอ โอ้หันไวมาก โอเค นี่อะไรเอ่ย อุ้ย ฮะ ให้ตัดเหรอ อ๋อ ขี้ขวา แล้วไง อ๋อ ขี้ขวาแล้วซ้าย อุ้ย แม่ อะไรอะ ฮะ ตัดนี่เหรอ อะไรวะ อ๋อ นี่เหรอ ใช่ปะ ใช่ไหมเนี่ย ผมมั่ว ทำไมวะ นั่นคืออะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ แล้วมันตัดไงอะ อ๋อ ปักนี่ โอเค แล้วก็ตัด อ๋อ ไปละ ไปละ แล้วนี่คืออะไรเอ่ย อุ้ย เอาใส่ได้เหรอ ใส่อะไรอะ ช่างมาเถอะ ไปดีกว่า เอ้ย ฉันรู้จักที่นี้ มันคืออะไรเหรอเพื่อน อะไรอะ เขาเกลียดมันมากตอนที่ฉันมา เล่นเหรอ เฮ้ย นี่คืออะไรเอ่ย ขนให้หมด ฉันจำไม่ได้ว่าอะไรมันเป็นอย่างนี้เหรอ อ่ะ เอ้ย เสียงหนู ฮะ มาล็อก ทำไงอ่ะ นี่เหรอ เอ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ เมื่อกี้มันมีไฟสีฟ้าเหรอ พี่นี่ป่ะ ใช่ป่ะ เหมือนจะใช่นะ เอ้ย นี่ไง สวยเลย อุ๊ย เชี่ยแมงมุม ทุกคน ผมกลัวแมงมุม มันจะกัดไหมเนี่ย เฮ้ย เจ้าตัวเล็ก เอ้ย อยู่นิ่งๆดิ กลัว ทำอะไรได้ปะไม่ได้ โอเค นี่อะไรเอ่ย เสียววะ อ๋อ นี่ โอเค เดี๋ยวนะ มันขาดเหรอ เย็บได้ปะไง เย็บได้ โอเค สวย เดี๋ยวนะ ตรงนั้นห้องอะไร โอ้ อย่าโดดนะ อย่านะ เปิดได้ปะ เฮ้ย อ่ะ มันตัดได้นี่ อุ๊ย โอ้ my โอ้ นี่มันห้องลับนี่ว่ะ อะไรอะ หน้ากาก ไม่เห็นมีอะไรเลย มีแค่หน้ากาก นี่ไง ปฏิทินเหรอ ไปดีกว่า เฮ้ยทำไมมันหันมอง ตามเหรอ ไป เย็บเย็บเย็บ ปึ๊บ โอเค สวย ตรงนี้ อ๋อ เนี่ยถึงปะ มันต่อกันได้ปะ ต่อไฟ นี่ไง ต่อไฟ ต่อไฟ เฮ้ย อย่างงี้ผมก็เผาแมงมุมได้ดิ <laughs> แป๊บนึงนะทุกคน ขออนุญาตเผาแมงมุม ได้ปะ ผมไม่ได้ปะ แล้วเสียงเดินเราแบบ โคตรดัง สะพานมันพังเหรอ เราต้องทำไง เสื้อนั่นดูเหมือนจะมี ฮะ อ๋อผ้าไหนวะ ตรงนี้เหรอ เฮ้ย อะไรอะ เย็บเหรอ อ๋อ เย็บให้ลมมันพัด แล้วไงต่อเอ่ย รอใช่ปะ โอเค ช้าจัง ไปเลยเฮ้ย เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทัน วิ่ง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  โอ้ ห้องส่วนตัวแม่เหรอ ฉันไม่รู้เลยว่าแม่ อะไรเนี่ย อ้าว เวรกรรมละ แล้วตรงนี้เป็นไงอะ ตัดอะไรได้ปะ โอ้ ไม่มีไฟสีฟ้าเลยอะ นั่นคืออะไรวะ ข้างบน ชิหายละ ทุกคนครับ ผมทำไงดี เดี๋ยวนะนี่ได้ปะ เอ๊ะทำไงเอ่ยกระโดดได้ปะทำอะไรได้บ้างนี่ไงจดหมาย โอ้ยาวจังผมอ่านดีกว่า เอ้าอ่านปุ๊บมีไฟเลยโอเคเนี่ยอ่านแบบ เหมือนเวลาที่ทุกคนอ่านหนังสือครับเราก็ต้องมีไฟ อุ๊ย รอก่อนนะ แม่ เราต้องคุยกัน อุ๊ย วายแม่กูทำไมเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่แม่กูมึงไม่ใช่แม่กู ไม่ใช่ทางนี้เหรอ ทางไหนอะ โอ้ ไปยังวะ มันยังมาอยู่เว้ย มันยังมาอยู่เว้ย แม่กูไม่ใช่แบบนี้ แม่ ผมขอโทษ ต้องไปทางไหนเนี่ยทางนี้เหรอ เดี๋ยวบอกว่าทางตันกูว่าละชิบหายละ แม่เล่นกูแล้วโอ้แม่เล่นกูแล้วชิบหายแล้ว กูแตก โอ้แม่กู กูต้องไปทางไหน บอกกูที ชิบหายกูมาทางตันทุกคน มาทางตัน โอ้ ต้องไปทางไหนวะ โอ้ วัด อีแม่ แกทำให้ฉันดูแย่ แทงไปเลยอ้าว อุ๊ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้อ๋อ นี่ไงเราทำได้ขวางได้ใช่ปะไหนดูดิมันจะตายปะ โอ้ยเบ่งมันขาดเลยเว้ยเชี่ย ชิบหาย โอ้ มาดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเห็นไฟ มา แล้วก็มีอะไรบ้างอ่านจดหมาย เฮ้ย ว้าวผมวนกันผมเห็นที่วนแล้วผมเห็นที่วนแล้วมันนึงทุกคน ใจเย็นๆมันมาไวจังอ่ะ เชีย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  ตรงนี้มีอะไรปะ ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ผมว่าตรงนี้มันต้องมีอะไรแน่นอน แต่มันทำไมมาดิ อ๋อโอเคผมรู้ละ อุ้ยแป๊บนึง มา กูต้องลงไปเหรอ อ้าวอ๋อไม่ใช่ <laughs> ผมก็ว่าอยู่เมื่อกี้มันไม่หลกมันไม่เอ้ยมันไม่หลกเลยมันไม่ตกให้ มันไม่ตกให้อ่ะโอเคผมรู้แล้วผมรู้แล้วเมื่อกี้ทางไหนวะ มา
<laughs>
มาดิ มาทางไหน มาทางนี้เหรอ โอเค มาดิ มา นี่ไงเรียบร้อย <laughs> แกน่ะ ลงไปอยู่ข้างล่างซะ แล้วเราต้องไปไหนต่อเอ่ย งง ผมงงทุกคน ผมงง มันไม่มีอะไรอ่ะ เอานี่ไง ไม่ใช่ แม่ผมก็ยังอยู่ที่เดิม งั้นผมลองโดดลงไปเลยแล้วกัน ไม่รู้มันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ ไม่ถ้ากูโดดลงไปกูก็ตุยดิ แต่ก็ลองดูแล้วกันมา มาทุกคน อ้าว สรุปให้โดดจริงด้วย ชิหายแล้วแล้ว ลงมาสู้กับตัวที่อะไรดีอะไม่นะ โอ้ my god กูต้องมาสู้กับมึงอีกเหรอ อ๋อมัน แม่งกูหลอนหมดละเชี่ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเชี่ยละ อ๋อ ว้าย บอกฉันทีต้องทำยังไง ขังไว้ก่อนแล้วกัน มีทางไหนที่จะจัดการมันได้บ้างวะ นี่คืออะไรเอ่ย ชิบหายแล้วมาทางตัน บนห้อง บนห้องบนห้องบนห้อง มาดิ เดี๋ยวนะ ห้องนี้เหมือนจะไปข้างบน เอาเชี่ย เดี๋ยวทุกคนผมต้องไปไหนเนี่ย มันยังมาอยู่นะ ใช่ปะวะ เฮ้ย มันติดบั๊ก ทุกคน มาดิ เอ้ย มาจริงวะ โอเค ผมรอมันมาก่อนนะทุกคน แล้วผมก็จะแป๊บนึงนะ ผมต้องหาวิธี ดูดิห้องนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลยเหรอ ห้องนี้ก็ทางตัน เอ้า มาดิ หนู มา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  รอมันก่อนนะ มาเลย ฉันไม่กลัวแกหรอก ไม่วะเฮ้ยมาแล้ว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  วิ่งมาดิ เออ ฮะ อ้าว เดี๋ยวมึงงอนกูมั้ยเนี่ย ฮัลโหล กูอยู่นี่ กูอยู่นี่ อ๋อคือหลุดระยะมันไม่ตามเลยเหรอ มาสิจ้ามาสิจ้า อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วผมต้อง เอาไอ้นี่ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรผมขอไปจัด ตรงนี้ไว้ก่อนงั้นอะ ผมรู้แล้วผมต้องเอามันขึ้นไปข้างบนใช่ปะ อ๋อไม่ได้อะต้องปักนี้ก่อนเหรอ มา ลูกเอ้ย ผมต้องเอามันขึ้นไปข้างบนใช่ปะผมคิดว่างั้นนะ น่าจะใช่ ไม่คือหลุดระยะนิดเดียวแม่งมันไม่ตามเลยอะ ผมต้อง นี่นะพอมันมาปุ๊บใช่ปะผมก็เดินวนห้องนี้ปุ๊บไปรอบนึง มา โอเค ห้องนี้มารอบนึง เจ้มา ผมก็เดินวนมาตรงนี้ แล้วผมก็มาทางนี้ เฮ้ยมันไม่ติดวะ เอาชิบหายละไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่าทำไมมันไม่ติดอะ โอเคหนีก่อนตอนนี้เจ็บมากโอ้ ต้องไปทางไหนวะเนี่ย ตรงนี้ทางตัน ตรงนี้อ้อมได้โอเค มันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยอะห้องนี้อ๋อนี่ไง โอ้โหผมวนตั้งนาน เดี๋ยวนะแล้วก็ลงนี่เหรอ อ๋อนี่ไงโอเคเจอละมา เอามันไม่ฉลาดด้วยเว้ย แม่งฉลาดด้วยเว้ยแม่งฉลาดด้วยเว้ยเฮีย มาดิกูวนกูต้องลงเหรอมาดิลงก็ได้วะ อ๋อโอเค โอ้ ปลอดภัยแล้วตอนนี้ นั่นปีศาจอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะอุ๊ย แม่กับลูกสาวเหรอ เดี๋ยวนะนี่ คืออะไร อ๋อ อ้าวไม่ใช่อามานอนเหรอเมื่อกี้ เอ๊ะ ตรงนี้มีอะไรปะส่องดิส่องดิ มีอะไรไหมเอ่ย เดี๋ยวนะมันต้องมีไอ้อ๋อตัดเหรอ อ๋ออุ๊ยอะไรอะ โคมไฟ อุ้ยทำไมมีควันอะ เป็นพิษอ๋อตกใจหมดนึกว่าจะเป็นพิษ อ่ะ นี่ประตูเปิดโอเคไปแล้วนะบ๊ายบายทุกคน เฮ้ย อะไรแดงๆวะ ใช่กระสือไปนะ อ๋อเดี๋ยวนะ มันมีอีกตัวเหรออุ้ยแม่ตกใจหมดเลย พวกเราสามารถอะไรอะแก้ แก้ไขไปด้วยกันได้เดี๋ยวนะ control อ๋อโอเค มันจะได้ไม่ยินเสียงนะเราต้องค่อยๆย่อง ขนาดกูค่อยๆย่องเสียงยังโคตรดัง แน่ใจนะว่าไม่ได้ยินอะ นี่มึงย่องจริงไหมเนี่ย โอ้ยย่อง ย่องเฮียอะไรเนี่ยกูย่องจริงปะเนี่ย ฮะ มาดิ มึงมา เดี๋ยวนะจะบอกว่ามันมา ตรงนี้ลง โอ้ย เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่ได้ยินน่ะ มีสองตัวเหรอวะ เชี่ยละ มันมีสองตัววะ ใช่ปะมาหน้าผมเนี่ย เชี่ยหลอนวะ ผมต้องไปทางไหนวะเดี๋ยวนะตรงนั้นมีไฟผมว่าน่าจะมีประตูอะไรสักอย่าง ผมคิดก่อนนะ มันเดินไม่หยุดเลยวะ น่าจะตัวข้างบนหรือเปล่าวะ เออ แม่งหลอนเดินจนหลอนเลย ผมย่องก่อนแล้วกัน ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นก็ย่องไว้ก่อน นี่ขนาดกูย่องมึงยังได้ยินน่ะ ต้องขนาดไหนวะเนี่ย อย่ามานะ ตรงนี้มีไฟ หรือว่าเอาไฟใส่มันเอาเดี๋ยวมันทางเดิมดีกว่า ใจเย็นนะน้อง พี่ขอไปสะดวกเถอะ ให้กูเดินสะดวกเถอะ เชี่ย เชี่ย มึงมาดิกูไม่กลัวมึงหรอกเว้ย นี่ อ้าว เดี๋ยวนะผมรู้ละผมลองมาทางนี้ด้วยกัน มาไอ้หนูมาแล้วตามกูมา โอเค ผมก็ตัดนี่ทิ้ง มา โอเคเอามึงไปไหนอะมาดิดิ มานี่ เอามาเดินมาไม่ได้เหรอวะ มาดิกูอยู่นี่เอา เชี่ยอะไรวะเนี่ยไปทางนี้แล้วกูไม่สนแล้วงั้นนะ เฮ้ย เปิดก่อนเลยกันไม่สนละตอนนี้ก่อนนี้ก่อน เร็วเฮ้ย ทางตันไหมเนี่ย โอเค วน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 สวยสวยเอ้าเชี่ยมันตัดอันนี้เราไอ้เวนนี่ มึงมาดิ มึงมาดิเอามาไม่ได้เหรอวะ มึงมา มาตรงนี้เนี่ยมา เอ้ามาเร็ว เอ้า มานี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่ กูอยู่นี่ เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้เรากำลังต่อไฟเสร็จเลยอะ เอาใหม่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 ผมต้องล่อไปทางอื่นสินะ ผมต้องอันนี้ ไฟใส่แล้วก็โอเคผมต้องล่อไปทางอื่น ผมต้องล่อมาทางนี้ เฮ้ยได้ได้ได้ ว้าวมาดิหนู กูเปิดประตูแล้วเว้ย นั่นห้องอะไรเนี่ย แม่ โอ้โห เฮ้ยทำไมมันดูมืดๆจังอ่ะเขาไม่จ่ายค่าไฟเหรอ แม่ไปทำอะไรตรงนั้นนะแม่หุ้ยกูอะไรโอ้โหตกใจเสาเฮีย แล้วไปไงต่ออ๋อนี่ไงใช่ปะแล้วก็ มีอะไรเชื่อมมาจุดเชื่อมอยู่ไหน แป๊บนึงนะ นี่ไงแม่หนูมาหาแล้วเอา สัตว์ เล่นตัวซะด้วย นี่ อ๋อแล้วก็ลงโอเค ไม่เจ็บเหรอวะโอเค แล้วก็อุ้ย ตกใจหมดกูตีแม่เลยมันเนี่ย แม่จ๋า อ่ะ เชื่อมเชื่อมเชื่อม ชึบโอเคค่อยๆค่อยๆ กูว่าละหนีกูอีก มาจะหนีไปขนาดไหน นี่เหรอ อ้าว อ๋อ ไปไหนอะ นี่เหรอ ถูกปะ อ๋อทางนั้น แม่หนูมาแล้วแม่ เอ้า อ๋อ มองไม่เห็นภาพเมื่อกี้ จะหนีไหม ถ้าหนีเอ้าอ้าว <laughs> กำลังเล่นตัวเลย ฮะจบแล้วเหรอ อ้าว คือ จบแบบงง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Ginkgo เป็นยังไงบ้างครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม